คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เล่นการพนันนะครับ ดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้
ฮะ แตก 6,000 ฮะ โอเคครับถือว่าไป กราบสวัสดีวัยรุ่นดูไบสายบาคาร่าแล้วก็วัยรุ่นดูไบสายซอสด้วยครับผมก็พบกับบังก็มาพบกับบังเหมือนเดิมครับกับค่ายเกม PG นะที่มีเกมชื่อว่า Cleopatra นะ จัดไปฮะ 2,200 ซื้อไปก่อนเลยฮะ มาฮะ ไม่ต้องซื้อเยอะครับ เลิกกดตรงสีแดงๆฮะไปฮะ สวยครับแล้วก็เลือกกดตรงสระเอฮะไปฮะ อ่ะเรียบร้อยฮะ ขอซ้ำครับ แล้วกลับลงทุนไปแล้วฮะมาฮะขอซ้ำหน่อยขอซ้ำหน่อย สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับบังค่ายเดียวกับบังนะครับผม แอดไลน์บังรอนมาครับง่ายๆแค่นี้ฮะ เราก็มาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันฮะ มีของรางวัลแจกมากมายแน่นอนนะเอาแค่คูณ3พอแล้วกันนะไปฮะ ไปฮะถ้ากลับลงทุนไป 4,500 ฮะ มาถึงก็มาไหลก่อนเลยสวย สวยครับ ไหลๆก่อนเลยเงี้ยครับดีเผื่อได้ตัวแพงแล้วมันจะแบบเราได้คูณถนัดหน่อยฮะ โอเคฮะตอนนี้ไหลไปที่13ฮะ ไป มาฮะ บังบอกก่อนเลยฮะค่ายเกมที่บังเล่นเว็บที่บังเล่นนะครับขึ้นตรงเว็บแม่ไม่ผ่านเอเจนต์แน่นอนนะบังการันตีฝากถอนโอนไว24 ชั่วโมงนะครับผม และก็บังจะบอกว่าเปิดไม่ต่ำกว่า10 ปีแน่นอนนะฮะบังบอกไว้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวบิดไม่ต้องกลัวโกงครับเท่าไหร่เขาก็จ่ายนะฮะ ตัวแพงๆหน่อยไว้จินตลาเข้าหน่อย เอาแหม่มมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะเหลือ5 ทีฮะ จัดไป ซื้อ 4,500 นะตอนนี้ไป scatter มาขัดขวางอีกนะ คูณ34ครับตอนนี้ เอาละฮะแตกเรียบร้อยฮะ เชื่อผมแตกแน่นอนครับเรียบร้อยฮะแตกเรียบร้อยฮะอียิปต์เล่นได้นะวันนี้นะฮะ ซื้อไป 4,500 ฮะ ซื้อ 4,500 แตกมาได้กำไร 2,000 กว่านะฮะโอเคถือว่าแตกนะฮะ ซ้ำไหมล่ะอ่ะซ้ำไหมล่ะหรือว่ายังไงดีเอาไปเกมอื่นดีกว่าครับ คิโอถือว่าแตกเล่นได้ครับคิโอแตกอยู่นะ คิโอแตก ไหน มาดูอพอลโลนะฮะ มาดูอพอลโลกันหน่อยอพอลโลขอวอร์มมาก่อนนะฮะสัก30ไปฮะ30ทีฮะ มาดูนะเบ็ดธรรมดาจะแตกไม่แตกครับ ได้วายมาอย่างนี้สวยฮะ เอต่อฮะ แต่เบาเกินไปนะฮะ ตอนนี้กำไรอยู่ 1,800 นะ เมื่อกี้ได้กำไรมาทุนเรา 50,000 นะฮะ จับไปครับ 3,700 3,700ไม่ต้องรอฮะ โอ้ได้5ตัวเลยเว้ย เต็มแถวไป6ไปเลย สวยครับ16ทีลุ้นกันยาวๆไปฮะ ว่าจะแตกไม่แตกครับมาดูนะครับพี่น้องครับ เอาอวยพรอะไรฮะ ได้แหม่มมาฮะอย่างนี้ แยกแถวแรกต้องเข้าฮะ สวยครับ คิงแถวกลางต้องเข้าฮะ คิงแถวกลางต้องเข้าครับ ไม่เป็นไรฮะไปต่อฮะ สวยฮะ แตกครับ อพอลโลแตก Cleopatra แตกครับ มาลุ้นกำไรกันครับ มาลุ้นกำไรกันครับ มาฮะ ยังไงฮะ ตอนนี้ได้กำไรมาแล้ว300นะฮะ ไปต่อครับ สวยครับไปฮะ เอแถวกลาง โอ้โหฮะเรียบร้อยฮะลายวายมาอย่างนี้แหม่มติดมาแน่นอนฮะ เอาฮะคิงแถวกลางว่าไงลูก ไปฮะ ตอนนี้กำไรแล้วฮะ อาจจะไม่เยอะนะฮะแต่ก็ถือว่าแตกนะครับทุนบังเตรียมเอาไว้ 50,000 นะฮะ ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ สวยครับ ไปครับ A แถวแรก ไม่เป็นไรฮะไปต่อฮะ ไปครับ โอ้โหสวยครับ สวยครับ A แถวแรกแยกแถว2สลับตำแหน่งกันน่าดูนะฮะไปต่อฮะไม่เป็นไรฮะ โอเคครับโอเคฮะอย่างนี้สวยอยู่ฮะ เอาแม่มครับสวยฮะ A แถว3 A แถว3ต้องเข้าแล้วป่ะ เรียบร้อยฮะ แตก 6,000 ฮะ โอเคครับถือว่าไปได้ฮะ ไปเกมต่อไปกันต่อเลยฮะ อพอลโลแตกแล้ว ไหนลองเกมนี้เนี่ย มีเพลาไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ วันหยุดพักผ่อนของบาหลีนะฮะ มาขอจับไปก่อนนะ 2,000 มาขอดูดีว่าจะแตกไหมฮะ 2,200 นะฮะ เริ่มฮะ ไปฮะ สวยครับ ได้มา270ครับไปต่อฮะ อ้าวมะพร้าวต่อฮะ มะพร้าวไหลไปฮะสวยฮะ อ้าวมะพร้าวไหลไปฮะ สวยครับโอ้โหวันนี้เกมนี้น่าจะแตกครับ วันพักผ่อนของบาหลีนะฮะ มาฮะบังก็เคยเพิ่งแวะมาเหมือนกันนะฮะ ไปฮะคูณ9ครับ 1,100ฮะขาดทุนนิดหน่อยฮะจังหวะนี้ฮะไปฮะ free spin ฮะ ไปฮะคูณ10ครับ rate 5ที ไปฮะอีก450ไปเบาๆเรื่อยๆฮะ อ้าวสวยครับ อ้าวหมวกไหลไปครับดีครับ โอ้โหไปครับเท่าทุนแล้วฮะไม่เสียแล้วฮะ ไม่เสียแล้วครับกำไรนิดหน่อยฮะแตกเบาๆครับวันนี้เกม กำไรมา 4,000 นะวันนี้ ไปครับ รอบสุดท้าย สวยครับได้ตัวแพงฮะ ได้ตัวแพงก็สวยดีครับ ไหลไป ไหลไปไหลไปนี่ฮะใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับบังค่ายเดียวกับบังฮะ add ไลน์บังรอนครับขึ้นตรงเว็บแม่ไม่ผ่านเอเจนต์แน่นอนครับ การันตีความปลอดภัยด้วยนะครับฝากถอนโอนมา24 ชั่วโมงครับไม่ต้องกลัวฮะ เรียบร้อยครับทะลุ ครับ กำไร 8,000 ครับเลิกครับอย่าลืมนะฮะใครสนใจที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับบังสมาชิกเดียวกับบังนะครับผม มีไลฟ์สดแจกกิจกรรมมากมายเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ อะไรอ่ะ อย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามช่อง YouTube บังรอนพาบวก Return นะฮะบังก็จะทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ศึกษากันว่าวันนี้เกมไหนแตกเกมไหนไม่แตกนะแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามเพจ Facebook บังรอนพาบวกด้วยนะครับผมเอาไว้จะได้แจ้งเตือนเวลาบังไลฟ์นะฮะ แล้วเวลา add ไลน์บังรอนมานะครับผมบอกว่าขอลิงก์เกมครับขอลิงก์เข้ากลุ่มบังครับแค่นี้ง่ายๆฮะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะฮะ ไลฟ์สดเดี๋ยวบังน่าจะไลฟ์พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เจอกันครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ